เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งส่งหนังสือมาให้ในหนังสือเล่มนั้น บอกถึง ละครโทรทัศน์ในประเทศจีนเนี่ยเคยมีฉากที่แสดงถึงการกลืนกินสมองลิงเป็นๆอย่างน่าอนาถ แต่ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่รายการโทรทัศน์แต่คนที่ได้เห็นก็ยังคงไม่อาจจะลืมเลือนภาพเหล่านั้นไปได้การกินสมองลิงเป็นๆเนี่ยมีการเล่าลือกันอย่างมากมายในประเทศจีน แต่ว่าน้อยคนนักที่จะมีความเข้าใจที่แท้จริง ในสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งซาฟารีเช่นยูนาน อ่า เราจะพา ไปที่ร้านอาหาร แห่งหนึ่งครับ ใช้มีดกรีดหัวลิงแสมทั้งเป็นแล้วก็เอาสมองลิงออกมา โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเป็นที่สุด เขาบอกว่าที่เมืองจงเตี้ยนเขตชายแดนระหว่างยูนานกับชีจั่งเนี่ย ที่แชงกรีราเป็นสถานที่จัดดนตรีแจ๊ส ที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมปรีดา มีความสงบความเป็นอมตะ และมีความเร้นลับเหลือเชื่อ ด้วยเหตุนี้ในปีหลังๆประเทศจีนเปิดตัวต่อสังคมโลกมากขึ้น ที่นั่นก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกเลยทีเดียว จากที่ที่มีนักท่องเที่ยวทยอยกันขึ้นมา แต่เดิมที่มีเสน่ห์ของเมืองชายแดน บัดนี้ก็มีตึกสูงหลายชั้นตั้งตระหง่าน แต่ว่านอกจากทิวทัศน์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยียนเมืองแห่งซาฟารี ที่มณฑลยูนานแล้ว แชงกรีล่าก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าต่างๆนอกจากนี้แล้วอาหารจากสัตว์ป่าเช่นลิงแสมตัวกินมด งูเหลือม ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของจงเตี้ยนอีกด้วย นักท่องเที่ยวหลายคนที่มายูนานไม่ใช่เพราะทิวทัศน์อันสวยงามแต่เป็นเพราะอาหารสัตว์ป่าพิสดารที่สามารถสนองความอยากของเขาได้ บนเที่ยวบินที่บินตรงจากคุนหมิงไปแชงกรีล่า คุณฮัวซึ่งเป็นนักข่าวผู้เล่าเรื่องเนี้ย ได้พบกับผู้ชายแซ่จางคนหนึ่งเข้ามาจากกวางเจาแล้วก็มุ่งหน้าไปยูนานเหมือนกัน เพื่อที่จะลิ้มรสอาหารป่า คุณฮัวก็เลยแกล้งทำเป็นว่าแกก็ไปเพื่อจะไปหาของป่ากินเหมือนกัน ก็คุยกับเขาเหมือนกับได้พบคนรู้ใจ อ่า เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารที่กวางเจาก่อนที่โรคซาจะระบาดก็สามารถหากินอาหารเหล่านี้ได้แต่หลังจาก เกิดโรคระบาดแล้วตลาดสัตว์ป่าในกวางเจาทั้งเมืองก็ถูกกวาดล้าง หากว่าอยากจะกินอาหารสัตว์ป่านอกจากจะต้องสั่งซื้อราคาแพง สัตว์ป่าจะถูกฉีดยาชาเพื่อความปลอดภัยในการขนส่งเนื้อมันก็จะแย่ อย่างนี้แล้วก็ลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินบินตรงไปถึงแหล่งให้หนำใจดีกว่าอ่าเขาว่าอย่างนั้น นายจางเห็นว่าคุณหัวนี่มีท่าทีอยากจะร่วมวงด้วย ก็เลยพูดด้วยความมั่นใจว่าเอ๊ะรู้สึกพวกคุณไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพวกคุณตามผมไปเปิดหูเปิดตาก็แล้วกัน คือนายจางแกเดินทางมาอยู่นานคราวนี้ก็มาเพื่อลิ้มรสสมองลิงเป็นๆเกี่ยวกับเรื่องกินสมองลิงเป็นๆนั้นถูกกล่าวขานกันมานานแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้มีเห็นได้ง่ายๆคุณหัวก็เลยตัดสินใจที่จะตามคุณจางไปสืบหาความจริง เมื่อออกจากสนามบินคนขับรถแท็กซี่ก็มารอรับอยู่แล้วพอเห็นว่ามีคนแปลกหน้ามาด้วยนายหลิวซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่ ก็คอยมองผ่านทางกระจกหลังอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วนายจางซึ่งจะเดินทางไปกินสมองลิงเนี่ยก็เป็นคนพูดขึ้นบอกบอกว่า หลายปีมาเนี่ยมีการจับตามองจากพวกอนุรักษ์สัตว์ป่า ตอนนี้อยู่ที่ยูนานจะกินเนื้อสัตว์สงวนจะทำตามอำเภอใจอย่างแต่ก่อนไม่ได้แล้วเปลี่ยนเป็นการค้าใต้ดินแล้วแอบแอบขาย เสร็จแล้วนายหลิวซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ที่มารับเนี่ย ก็คุยกันนายจางอย่างเสียงดังบอกว่านายโชคดีมากเลยนะสองวันเนี่ยอากาศร้อนลิงออกมาหาน้ำกินโดนกับดักของพวกเราเลยจับได้ง่ายๆ สมองลิงเนี่ยมันต้องกินอย่างเป็นๆกว่าจะหามาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ เจ้านายผมสั่งนายพรานห้าคนไปล่าถึงภูเขาเหมอหลีซันเชียวนะ เจตนาในหลิวคนขับรถแท็กซี่เพียงแค่จะโกงราคาลิงเป็นๆเนี่ยเขาเรียกราคาสูงถึง สองพันแปดร้อย หยวนก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะนั่นยังไม่รวมค่าเครื่องปรุงต่างๆนายจางก็ตอบตกลงทันทีเสร็จแล้วนายหลิวก็ยังกระซิบ บอกว่านี่นับว่าถูกแล้วนะ ลิงตัวนี้ถ้าไปถึงกวางตุ้งราคาจะสูงกว่านี้หลายเท่าอยู่ที่กวางเจาเนี่ยราคาโดนเรียกกันไปเป็นหมื่นหมื่นหยวนเลยล่ะนายหลิวพูดถึงเจ้านายของเขาว่า เจ้านายผมแซ่หลีนะชาวบ้านเคารพนับถือมากใครๆก็ฟังเขา ถ้ามีปัญหาพี่ชายเขาที่เป็นนักการเมืองก็จะออกหน้ามาช่วยเหลือ เสร็จแล้วนายหลิว ก็พามาที่ร้านอาหารที่ดูธรรมดาธรรมดาการตกแต่งก็เรียบง่ายชื่อเทียนเป่าจิ๋วเตี้ยน ร้านอาหารร้านนี้ก็คือร้านของนายหลี่ที่นายหลิวพูดถึงนี่แหละ แต่สิ่งที่ทำให้ คุณหัวใจหายก็คือข้างๆร้านที่ฆ่ากินลิงทั้งเป็นเนี่ย เป็นสถานีตำรวจที่คอยจับผู้ร้ายลักลอบฆ่าสัตว์ นายหลี่ก็ยังพูดติดตลกว่าสถานที่นี่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ ต้องอยู่ใต้เปลือกตาเขาเขาถึงจะไม่เห็นถึงจะไม่เป็นไรว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วนายหลี่เจ้าของร้าน ก็พูดกับนายจางซึ่งเป็นแขกว่าออกมาแล้วเหรอ ผมเพิ่งจะต้อนรับผู้กองหน่วยรักษาความสงบของปักกิ่ง ยังมีคนฮ่องกงวานให้ผมช่วยหาตัวกินมดให้กินอีกนะ จากนั้นนายหลี่เจ้าของร้าน ก็นำเข้าไปในด้านหลังครัว พื้นครัวนั้นเหนียวเหนอะหนะ เขาก็มองอย่างระมัดระวังแน่ใจว่าไม่มีใครเดินตามมาถึงได้เปิดห้องเก็บของ ภายในห้องมืดอึมครึมแต่ก็ยังพอมองเห็นสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ ซึ่ง ถูกมัดติดกับท่อน้ำด้วยเชือกไนล่อน ขยับไปขยับมาไม่หยุดเหมือนกับหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นให้มันสามารถพบทางกลับบ้านได้ ถึงจะสลดใจแค่ไหนคุณหัวก็ยังต้องทนฟังนายหลี่เจ้าของร้านพูดต่อไป ลิงสแหมตัวนี้อายุมากแล้วนิสัยสัตว์ป่ามันก็เลยหนักหน่อย ครึ่งชั่วโมงก่อนที่พวกคุณจะมาถึงนี่พระนายพรานเขาเพิ่งจะจับมาเขาก็ลักลอบส่งมาถึงที่เนี่ยครับ มาสดสดร้อนๆเลย นายหลี่ได้แนะนำกุ๊กของร้านให้รู้จักอย่างกระยิมใจเออคนคนนี้แซ่อูนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาคอยจัดการลิงอยู่ที่กวางเจาเป็นประจำเดี๋ยวนี้ทางนั้นจับกันหนักขึ้นผมก็เลยจ้างเข้ามาช่วยงานที่ร้านนี้เป็นพิเศษ สัตว์ป่าอย่างเช่นตัวกินมด อ่าอ่าอะไรพวกนี้เขาก็จัดการได้สบายเสร็จแล้วคุณหัวก็แอบถามนายเสี่ยวอูเบาๆว่าเคยจัดการลิงมากี่ตัวแล้ว นายเสี่ยวอูก็ยิ้มแปลกๆแล้วก็ส่ายหน้าบอกเรื่องนี้บอกไม่ได้ เสร็จแล้วเขาก็มองดูนาฬิกาข้อมือ นายหลี่เจ้าของร้านก็ใช้สายตาส่งซิก ให้นายเสี่ยวอูที่รออยู่ เสี่ยวอูก็ ถือไม้กระบองด้ามยาวที่มีห่วงผูกอยู่เดินเข้าไปในห้องเก็บของมืดๆนั่น เสร็จแล้วก็ไปเอาห่วงนั้นคล้องคอลิงไว้ ลิงตัวน้อยเนี่ยอาจจะรู้ว่าถึงเวลาตายแล้วหันตัวกลับมาเกาะขากุ๊กนั่นเลย ตะเกียกตะกายปีนป่ายเหมือนกับจะใช้กำลังเฮือกสุดท้ายเพื่อจะ ให้ชีวิตตัวเองรอดอ้อนวอนให้เสี่ยวอูปลดปล่อย มันก็ยังคงส่งเสียงร้องเหมือนเด็กทารกเป็นระยะระยะ เพื่อขอความช่วยเหลือ เพียงแต่นายเสี่ยวอูแกคุ้นเคยกับไอ้ฉากแบบนี้มาแล้ว เขาก็มองห่วงที่รัดคอลิงด้วยสายตาเย็นชาแล้วก็เริ่มใช้กำลังรัดห่วงให้แน่นขึ้นเรื่อยๆเจ้าลิงน้อยก็ดิ้นทุรนทุรายเพราะมันขาดอากาศหายใจ ตัวกระตุกเกร็งตาขาวเริ่มเหลือกโพลนปากจมูกมีเลือดไหลซึมออกมาก็ยังส่งเสียงร้องเป็นห่วงห่วง โอ้เวรกรรมเอ้ยฆาตกร ฆาตกรรม คนชั่วที่เห็นชีวิตเป็นของไร้ค่า คุณหัวต้องเบือนหน้าหนี น้ำตาแทบจะร่วงใจก็เต้นแรงอ่าเขาก็สัญญากับตัวเองเวลานั้นเลยว่าเรื่องเนี้ยต้องไม่เงียบหาย เรื่องนี้ต้องถูกเปิดโปงตีแผ่ ยังมีลิงอีกกี่ตัวที่ต้องตายด้วยวิธีที่ป่าเถื่อนทารุณแบบนี้ เสร็จแล้วเมื่อเห็นว่าได้เวลาพอสมควรเจ้าพ่อครัวแซ่อูนะก็ปล่อยกระบองในมือ ทิ้งเจ้าลิงลงพื้นไปอย่างแรง เสร็จแล้วก็หยิบกระบองสั้นขึ้นมาอีกอันหนึ่งคล้องไว้ที่คอของลิงก่อน แล้วก็เหยียบกระบองไว้อย่างแน่นหนา นายหลีที่อยู่ข้างๆก็พูดสำทับบอกว่าเอาอีกเอาอีกทีโธ่ลิงที่น่าสงสาร ถึงแม้จะได้รับการทารุณอย่างนี้มันก็ยังไม่หมดลมหายใจถึงแม้มือทั้งสองข้างจะจับห่วงไว้แน่นแต่ก็ไม่มีแรงกำลังเหลืออยู่แล้วก็ได้แต่จับไปอย่างนั้นแหละ คนที่ชำนาญในการฆ่าอย่างนายเสี่ยวอูนี่ไม่รอให้ลิงตายสนิท ก็นำตัวลิงที่ยังกระตุกอยู่ขึ้นเตาอย่างเลือดเย็น เสี่ยวอูก็ใช้มีดปาดที่คอให้ขาด เมื่อเห็นว่าคมมีดไม่อาจจะตัดหัวลิงให้ขาดได้เสี่ยวอูก็ดึงหัวลิงไว้ให้ตัวห้อยลงมาทั้งแกว่งทั้งเขย่า เพื่อให้เนื้อและกระดูกที่ยังติดกันอยู่หลุดจากกัน แต่แล้วก็ได้ยินแค่เสียงของหนักตกลงพื้น ร่างของมัน ตกลงพื้นอย่างหนักหน่วงเลือดทะลักไหลนองมาจากคอที่ไร้หัว เลือดนี่กระฉูดจนทั้งพื้นนี่เต็มไปด้วยเลือด คุณหัวเห็นแล้วนะขนลุกขนพองสมองนี่ว่างเปล่าเย็นเฉียบไปหมดเลย ส่วนหน้าตาและอารมณ์ของเจ้าฆาตกรเสี่ยวอูนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิดหนึ่ง มือหนึ่งก็กำหัวลิงอีกมือก็หิ้วตัวลิง หันกลับมาพูดกันนายจางซึ่งเป็นแขกจะมากินว่า เหมือนเดิมใช้น้ำมันแดงกินดิบๆใช่ไหมเฮีย จากนั้นเขาก็ใช้มือเปิดกระโหลกของลิง ตักสมองลิงที่ ยังกระตุกอยู่เอามาใส่ชามอย่างชำนาญ นายจางรับชามมาแล้วใช้ช้อนแบ่งสมองออกเป็นสองชิ้นเหมือนกับกินเต้าหวยยังไงอย่างนั้นน่ะ กินสมองลิงที่ยังอุ่นๆลงท้อง เห็นนายจางกลืนสมองลิงลงไป คุณหัวก็กลั้นใจถามว่ารสชาติเป็นยังไง นายจางเขาก็บอกว่าอันที่จริงมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากก็หรอก หากจะบอกว่าอร่อยมันก็ไม่เชิงนะไม่เชิงอร่อย เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนายเสี่ยวอูก็โยนตัวลิงที่ไม่มีหัวไปข้างๆเสร็จแล้วก็พูดบอกว่าเนื้อลิงนี่มันรสมันออกเปรี้ยวๆนะ ไม่ค่อยจะมีใครเอามากินนะเนื้อมันถึงแม้ว่าพวกเราไม่กินเนื้อลิงแต่จะเอากระดูกมาโขลกละเอียดเป็นผง อ่าเอามาดองเหล้ากินจะช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบ กระตุ้นทางชีพจร มันทำให้คุณหัวนึกถึงตลาดยาจีนที่กวางเจาที่ห่างออกไปประมาณพันลี้ เห็นการวางขายเขาควางอย่างเปิดเผยอ่า เสร็จแล้วที่อยู่ข้างๆกันก็มีกะโหลกที่โดนเจาะรูตรงกลางสมองถูกควักออกหมด เป็นซากของลิงนั่นเองเป็นโครงกระดูกของลิงโกลเด้น เรียกราคากันถึง สามพัน หยวนทีเดียว การกินสมองลิงนี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ วารสารเปิ่นเฉากังมู่ในสมัย ราชวงศ์หมิงบันทึกไว้ว่า คนกวางตุ้งชื่นชอบการกินสมองลิง บันทึกของอี้อูจื้อคือบทประพันธ์ของหยางฝู่ในรัชสมัยฮั่น จะเห็นได้ว่าการกินสมองลิงนั้นมีมาช้านาน แต่เหตุผลที่ว่าทำไมถึงกินกันก็เคยมีพูดกันว่าเป็นเพราะขันทีสมัยก่อนนี้เชื่องมงายว่าการกินสมองทารกดิบๆนี่จะสามารถช่วยให้อวัยวะเพศที่ขาดหายไปงอกคืนกลับมาได้ แต่สมองเด็กไม่ได้ใช้ได้มาง่ายๆก็เลยใช้สมองลิงแทน ปัจจุบันนี้ความเชื่อเรื่องการบำรุงสมองของคนจีนที่สืบทอดกันมา คิดว่าใช้ร่างบำรุงร่างใช้สมองบำรุงสมองก็ยังคงดำรงอยู่ โดยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะสามารถลบล้างความเชื่อมั่น อันไร้มนุษยธรรมนี้ได้อย่างไรครับ ที่ฟาร์มไก่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครครับ มีฟาร์มขนาดเล็ก เจ้าของชื่อนายแหลม เป็นคนร่างใหญ่กำยำเมียของนายแหลมชื่อนางพร ทั้งสองก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ที่ฟาร์มแห่งนี้จะมีการเชือดไก่กันทุกวันไม่เว้นวันพระวันเจ้า เพราะว่าเป็นแค่อาชีพของครอบครัวแล้วก็นายแหลม จะเลี้ยงไก่แบบหมุนเวียนคือจะเอาไก่รุ่นใหม่มาลงทุกอาทิตย์ ก็เลยมีไก่ขนาดที่ได้ขนาดให้เชือดได้ทุกวัน นอกจากนี้ยังรับซื้อจากพ่อค้าคนอื่นบ้าง ซึ่งก็จะซื้อทุกอาทิตย์เหมือนกัน นายแหลมมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งชื่อนายบวนซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางนางพรซึ่งเป็นภรรยานะ เอามาไว้ทำงานด้วยกันเป็นพี่น้องกับเมียจะได้ตัดปัญหาเรื่องชู้สาวได้ เพราะว่านายแหลมเองเนี่ยเป็นคนหึงเมียเอามากๆเนื่องจากนางพรนี่แม้ว่าจะอายุสามสิบกว่าและมีลูกแล้ว แต่ก็ยังสาวยังสวยเหมือนกับสาววัยรุ่นก็เลยหึงหวงเป็นธรรมดา สองผัวเมียนี่จะตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อช่วยกันเชือดไก่เอาเข้าเครื่องถอนขน เสร็จแล้วก็ผ่าท้องควักเอาสิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งเพื่อแปรรูปเป็นไก่สด แต่ละวันจะมีไก่ถูกเชือดเป็นร้อยตัวส่วนใหญ่จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากที่อื่นมารับไปขาย ที่เหลืออีกประมาณสักยี่สิบตัวก็จะให้นางพรเอาไปขายที่ตลาด ในช่วงเทศกาลสำคัญเช่นเทศกาลตรุษจีนเทศกาลไหว้พระจันทร์หรือว่าศาสตร์จีน ยอดการเชือดไก่จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว โดยพ่อค้าแม่ค้าที่มารับไปขายนั้นจะเป็นคนเพิ่มยอดเอง เสียงไก่ที่ดังกระโตกกระตากในช่วงระหว่างตีสองถึงตีสามนั้นเป็นเสียงที่คุ้นหูของเพื่อนบ้านจนกระทั่งชาชินไปแล้ว เหมือนเครื่องบอกเวลาไปในตัว ไก่ที่ถูกเชือดร้อยทั้งร้อยนั้นมันไม่ได้ขาดใจตายซะเลยทีเดียว แต่ยังส่งเสียงร้องระงมด้วยความทรมานแสนสาหัส แต่สำหรับนายแหลมกับนายบวนแล้วถือเป็นเรื่องปกติเพราะถ้าไม่ทำก็ไม่มีรายได้ กิจการของนายแหลมมีความมั่นคงดีมากจนเป็นที่อิจฉาของเพื่อนบ้าน เพราะว่าบ้านหลังใหม่ของนายแหลมนั้นดูโอโถงแล้วก็โออากว่าบ้านของคนอื่นๆก่อนวันศาสตร์จีนประมาณหนึ่งอาทิตย์ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่มยอดอีกเท่าตัวทำให้ทั้งสองต้องเหนื่อยกันมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็เป็นช่วงระยะแค่วันสองวันเท่านั้นเอง การเหนื่อยเพิ่มขึ้นอย่างเนี้ย เป็นเรื่อง ปกติเพราะว่าทำมาแล้วหลายปี แล้วถ้าไม่ทำก็จะเสียลูกค้าอีกอย่างเรื่องเงินเรื่องทองใครๆก็อยากได้ ถ้าไม่เหลือบากว่าแรงก็คงต้องลงแรงให้ถึงที่สุด ไม่ว่าใครก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น ก่อนถึงวันศาสตร์จีนประมาณสามวันมีพ่อค้าขาประจำคนหนึ่งก็มาเพิ่มยอดจากที่เคยเพิ่มมาก่อนแล้ว พ่อค้าคนนั้นก็ถามว่า ร้อยตัวไหวไหมเนี่ยเฮีย โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับพรุ่งนี้มารับได้เลยครับ อย่าให้เสียนะเพราะว่าลูกค้าของผมก็สั่งกันเยอะและผมก็รับปากลูกค้าไปแล้วด้วยโอ้ยไม่เสียแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าบวนไปหาลูกมือมาช่วยอีกสักคนสองคนจะได้ทัน เพราะว่าขาประจำผมทุกคนก็สั่งเพิ่มเหมือนกับเฮียนี่แหละครับอืมตีสี่ผมจะมาเอานะได้เลยครับเฮีย หลังจากพ่อค้ากลับไปแล้วนายแหลมก็ให้ลูกมือไปหาคนช่วยมาอีกสองคน โดยนัดเวลาให้ไปที่ฟาร์มตอนเที่ยงคืนตามที่นายแหลมบอก เมื่อนายบวนกลับมาก็ถามถึงคนที่จะมาช่วยว่าเป็นใคร ไอ้สอนน้องผมกับไอ้เดชเพื่อนของมันครับพี่ นายแหลมได้คำตอบก็พยักหน้าพอใจ เพราะว่าสองคนที่ลูกมือไปหานั้นถือว่าใช้ได้และอยู่ในวัยหนุ่มแน่นคงจะช่วยงานได้ดี เย็นนั้นนายแหลมกับนายบวนก็ตั้งวงเล่ากันตามปกติและไหนๆก็จะได้คนมาช่วยแล้ว ก็เลยให้นายบวนไปตามนายสอนกับนายเดชมาร่วมวงด้วยเสียเลยเพื่อจะได้พูดคุยกันเรื่องหน้าที่การงานไปด้วย นางพรเมียของนายแหลมก็พาลูกเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะว่าตัวเองจะต้องลุกมาช่วยจัดไก่ที่ชำแหละแล้วใส่ตะกร้าสำหรับลูกค้าที่จะมารับตั้งแต่เช้ามืดอ่า ถึงจะได้ออกไปตลาด ทั้งสี่ก็โจ้เหล้าโจ้เบียร์กันตามถนัด และนายแหลมเองก็ไม่อยากให้ใครนอนเพราะกลัวว่านอนแล้วจะปลุกยาก นายสอนก็เสนอขึ้นบอกผมว่ากินไปด้วยทำงานไปด้วยไม่ดีกว่าแล้วครับ นายแหลมก็บอกว่าเที่ยงคืนก็ทันเว้ย ทันถมเถไป เชือดไปด้วยกินไปด้วยก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับเอานะ กินเป็นกินอย่าเอามายุ่งกับเรื่องงานดีกว่านายแหลมบอกทุกคนแล้วก็ยกแก้วเบียร์ชนแก้วกับลูกมือจนครบถ้วน ก่อนจะยกขึ้นซดไปครึ่งค่อนแก้ว ขณะที่ทั้งสี่กำลังนั่งโจ้กันอยู่นั้นก็มีเสียงคำรามดังสะเทือนเลื่อนลั่นจากฟากฟ้าเบื้องไกล แล้วก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าฝน และก่อนหน้านี้ก็เคยตกติดต่อกันมาแล้วหลายวันเพิ่งจะขาดหายไป สามสี่ วันเท่านั้นเอง เสียงครูนครูนเปรี้ยงฟ้าร้องตามมาได้ฟ้าผ่าดังกึกก้องกัมปนาท นายบวนลุกออกจากวงเดินไปแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่ดำมืดสนิทจนมองไม่เห็นพระจันทร์และดาว จากนั้นก็กลับเข้ามาบอก สงสัยคืนนี้จะลงหนักซะแล้วล่ะพี่แหลม ก็ไม่แน่หรอกมันดังมาจากที่อื่นอาจจะไม่มาถึงเราก็ได้ แต่ถึงตกก็ไม่มีปัญหานี่หว่าสำคัญบอกไฟจะดับก็แล้วกัน เพราะถ้าเดินเครื่องถอนขนไก่ไม่ได้ทีนี้จบเฮกันเลยมึง ทุกคนต่างก็เข้าใจ ที่นายแหลมพูดเพราะว่า มันไม่ใช่แค่เดินเครื่องถอนขนไก่เท่านั้นแต่ว่ายังรวมถึงความสะดวกอีกหลายอย่าง แม้ไฟดับเพียงหนึ่งชั่วโมงก็จะทำให้ล่าช้าไปพอสมควร เพราะการถอนด้วยมือนี่ทำให้เสียเวลามากกว่าจะได้แต่ละตัวต้องใช้เวลานานพอสมควรทีเดียว ขณะพูดคุยแล้วก็โจ้เล่ากันอยู่นั้นฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาบ้างแล้ว และทำท่าว่าจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งฟ้าคะนองเป็นระยะ เล่นเอาทั้งสี่ต่างก็หวาดวิตกไปตามๆกันโดยเฉพาะนายแหลมเพราะว่ากลัวไฟฟ้าจะดับ เอาไงดีพี่ ลงมือกันซะก่อนเลยเป็นไง นายเดชเพื่อนของนายสอนว่าขึ้นหลังจากเสียงกัมปนาทนิซาไป นายแหลมก็คิดอยู่พักใหญ่เหมือนตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีสักพักก็ตกลงด้วยแล้วก็ยังถามนายบวนกับนายสอนด้วยว่าจะเอาด้วยหรือเปล่า ทั้งสองพี่น้องไม่มีปัญหาเพราะนายสอนเองก็เคยเสนอให้กินไปด้วยทำงานไปด้วยอยู่แล้ว หลังจากเห็นพ้องต้องกันอย่างนี้ก็เริ่มลงมือกันทันที นายบวนพาน้องชายกับเพื่อนไปจับไก่มาให้นายแหลมเชือด นายแหลมน่ะเชือดไก่เร็วมากแต่ละตัวนั้นมีรอยแผลที่คอเพียงแค่ปลายนิ้วก้อยเท่านั้น บางตัวก็ตายสนิทแต่บางตัวกลับไม่ตายในทันทีทันใด นายแหลมก็จะโยนไปกองรวมกันเพื่อรอเอาเข้าเครื่องถอนขนต่อไป ไก่ที่ถูกเชือดแล้วไม่ตายในทันทีทันใดเนี่ยมันจะส่งเสียงร้องด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส บางตัวก็ถูกโยนเข้าเครื่องปั่นทั้งๆที่ยังหายใจอยู่ก็มี เม็ดฝนที่สาดกระหน่ำลงมาก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมีแต่จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีลมมีฟ้าผ่าเลื่อนลั่นอยู่ตลอดเวลา ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ไม่มีใครห้ามได้นี้ เหมือนกับจะเร่งให้ทุกคนทำงานแข่งกับเวลามากขึ้นจากยอดที่เพิ่มขึ้นมาถึงสามเท่านั้น จะว่าไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะดูจำนวนคนและเวลาที่ย่นขึ้นมาแล้วมันเกินพอชนิดนอนกระดิกเท้ารอคนที่จะมารับด้วยซ้ำนายแหลมคว้าไก่ที่ลูกมือเอามาให้นั้นจับ ปีกไขว้กันแล้วก็เอาเท้าเหยียบที่ขากันมันดิ้น จากนั้นก็บิดคอให้เอียงนิดๆก่อนที่จะเฉือนด้วยมีดที่คมกริบ แต่ละตัวใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาทีจากนั้นก็โยนไปกองรวมกันตัวแล้วตัวเล่า แต่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นอยู่ได้ นายแหลมคว้าไก่เคราะห์ร้ายตัวหนึ่งแล้วจับปีกไขว้กันขณะจับขาจะเอาเท้าเหยียบ เผอิญว่าเจ้าไก่ตัวนั้นเกิดดิ้นขึ้นมาจนหลุดมือ แต่มันไปไหนไม่ได้เพราะปีกไขว้ขัดกันอยู่ก็ทำให้ลุกไม่ขึ้น นายแหลมเอื้อมมือไปคว้ามาใหม่ แล้วเท้าเหยียบขามือข้างหนึ่งบิดคอมืออีกข้างก็กำด้ามมีดพร้อมที่จะเชือดคอไก่เคราะห์ร้ายนั้น ไก่มันเหมือนจะรู้ว่าวาระสุดท้ายของมันจะมาถึงแล้วมันก็ดิ้นอีก และคราวนี้ปีกของมันก็หลุดจากพันธนาการก็ตีปีกดิ้นโครมคราม เป็นจังหวะเดียวกับที่นายแหลมกำลังจะลงมือเชือดพอดีแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ไก่ตัวนั้นตีปีกพรึบพรับขึ้นมากระทบเอาแขนของนายแหลมเข้า คมมีดแทนที่จะเฉือนเอาคอไก่ แต่กลับเฉือนเอาบริเวณลำคอนายแหลมเข้าให้อย่างเหมาะเจาะจนเลือดพุ่งกระฉูด เสียงร้องโอ้ยนายแหลมร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหงายหลังทุรนทุราย ลูกมือที่อยู่ใกล้ๆก็รีบกรูกันมา พอเห็นนายแหลมนอนชักกระตุกเอามือกุมที่คอแล้วก็มีเลือดไหลเปรอะออกมาอย่างนั้นก็ตะลึงกันไปชั่วขณะ กระทั่งนายบวนตั้งสติได้ก็รีบวิ่งไปบอกนางพร เสร็จแล้วก็ขับรถปิกอัพพานายแหลมไปส่งโรงพยาบาลท่ามกลางสายฝนที่สาดกระหน่ำลงมา อย่างชนิดมืดฟ้ามัวดิน แต่นายแหลมทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ขาดใจตายระหว่างทาง สภาพบาดแผลบริเวณลำคอของนายแหลมนั้นไม่ผิดอะไรกับรอยแผลบริเวณคอไก่ ที่เขาลงมือเชือดมาแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนตัวนั่นเอง เออ บาปสนองกรรมแท้ๆที่ทำกับไก่มานับไม่ถ้วนแต่แล้ววันหนึ่งมันก็ตามมาสนองอย่างที่เคยทำกับมันนั่นแหละครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ